ที่นี่ร้านออยช็อปเป็นที่อยู่ของสองคนผัวเมียที่บ้าเลี้ยงสัตว์เอามากๆมีทั้งสัตว์หน้าขนสัตว์น้ำสัตว์แปลกๆสัตว์ปีกมันยังไม่มี ทุกตัวอาศัยอยู่ในตึกเดียวกัน โอ้ยเบื่อเบื่อจังไม่มีอะไรให้ทำเลย มาเล่นกันมาเล่นกันนะมาเล่นกันไม่เล่น
พี่โถมาเล่นดนตรีไทยกับน้องไหมคะ มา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 
ไม่ยายแมวบ้ากามจะบอกว่าตีฉิงสินะ
ก็มาดิครับอยากมีเรื่องก็เข้ามามาเลย เลยพี่โลเอามันเลยพี่โลจัดการเลย
กลัวที่ไหนเล่าโถ
เอาเลยพี่โคอย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
กากทะเลาะอะไรกันหรือครับนี่เสียงดังเข้ากองงูไปหมดเลยนี่โอ้ยหยุดหยุดหยุดอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆทะเลาะอะไรกันก็หารู้สิครับเจ๊มันพูดอะไรไม่เคลียร์มันก็ว่าผมน่ะหุ่นหมีก็แค่ว่าหุ่นหมีแล้วมันยังไงกันสิครับนี่แค่นี้ก็หัวร้อนกันแล้วนี่อารมณ์แรงกันเหลือเกินนี่ไอหัวร้อนได้ยังไงก็มันพูดไม่เคลียร์ล่ะหุ่นหมีมันก็ไม่ได้บอกว่าหมีอะไรจะมีหมามีควายมีแพนด้ามีโคลามีขอมีโยกี้มีขั้วโลกหรือมีภูมันก็ไม่บอกโถกาก
ก็นั่นไงใครเขาจะไปคิดอะไรแบบแกอะไรหนูหุ่นหมีเอ้ย
ใช่พี่รู้พี่รู้พูดถูกเลยใช่ใช่
ก็หมีมันไม่เหมือนกันไม่ระบุไปเลยว่า
ใช่เลยอย่าไปยอมเลยพี่โคอย่างเงี้ยมันบูลลี่กันชัดๆเลยอะใส่เลยใส่เลย
โถกาก หาเรื่องอะมองหน้าละ เอาก็เข้ามาดิ
เฮ้ยมาดิมาดิ
ปล่อยมันตีกันไปก็แล้วกัน
เอาละ เอาละหุ่นหมีเอ้ย
ไปแอบขโมยขนมในตู้เย็นป๊ากับม้ากินดีกว่า
โอ้มีแล้วไงล่ะ เฮ้ย
แหมแค่คิดก็น้ำลายไหลแล้ว
จิกคอแม่งเลยเดี๋ยวมึง
ความเกรงใจเป็นสมบัติของคนดีนี้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ตีกันหัวแตกนะผู้ชมนี่ เฮ้ยเพื่อนมากินสมุนไพรกับเราดีกว่านะ ไม่ต้องทะเลาะกัน อ้าวคนดูโปรดกดไลค์กดซับและกดแชร์ให้กับครอบครัวของพวกผมด้วย สวัสดี